สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้กะคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะกลับจากร้านมากลับจากร้านครัวคุณยายที่ปั๊มปตทมาแล้วนะคะ ก็ วันนี้ว่างหน่อยเนาะไม่ได้ไปซื้อของตลาดก็เลย เฮ็ดต้มส้มพี่น้องต้มส้มปลาข่อสดคือบ้านเฮาไหมพี่น้องมึงปลาข่อไข่พ่อใหญ่เราไปตกมาพี่น้อง ตกอยู่ในร่องสวนเด้อจ้าน้ำสะอาดใสเนาะ สวนหลังบ้าน พี่น้องปลาข่อกับไข่ แม่ไข่ ปลาเข็งกับแม่ไข่จ้ะพี่น้องสองแม่ นี่จ้ะ ไข่ทั้งสองโตสามโตพี่น้อง อืม กินบ่พี่น้อง ต้มสดน้ำร้อนๆต้มใส่อัน เป็น จกเอาห้างมดแดงพี่น้องอยู่ข้าง หัวเนาะ นี่พี่น้องเอ้ยเป็นตาแซ่บให้ต้มฟดเละๆอยู่พี่น้อง ผู้อยากกินน้ำมือนี่มาเด้อจ้าข้าวแลง นี่บ่ทันได้ใส่บักเขือเลนบ่ทันได้ใส่ เดี๋ยวตำบักพริกใส่ที่หลังเนาะพี่น้อง เห็นบ่พี่น้อง ต้มปลาข่อ ต้มยำปลาช่อนกับปลาหมอพี่น้องเบิ่งปลาปลาเข็งตัวโตนี่ไข่พี่น้องเห็นบ่ อืม มันตาแซ่บตาแซ่บพี่น้องผู้ใดอยากนำมาเด้อจ้า ใครอยาก กินอิหยังทักเข้ามาเด้อเดี๋ยวแม่เดี๋ยวอองสิเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งเด้อ เห็นบ่อันปลาข่อกับไข่เด้อพี่น้องเห็นบ่ ที่แรกว่าสิผ่าเอาขี้มันออกนะพี่น้องบัดนี้ไปเห็นไข่ก็เลยบ่เอาออก พ่อใหญ่เราตกหลังบ้านได้จ้ะเราตกมา นี่พี่น้อง ปลาข่อน้อยตัวหนึ่งปลาเข็งน้อยสองตัวแต่ว่าไข่หมดตัวโตเด้อพี่น้อง ผู้ใดอยากนำมาเด้อมื้อนี้เด้อสดร้อนๆแซ่บๆคือเก่าจ้า ถ่ายคลิปยั่วๆพี่น้องอยากนำเด้อต้มปลาข่อ ต้มปลาเข็ง ใส่มดแดงส้มเฮาเด้อพี่น้องเด้อบ่ จ้ะ นี่มันสิแซ่บแล้วล่ะพี่น้องมันสิสุกแล้วล่ะสิปิดแก๊สแล้วเลยมาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งใครอยากนำมาเด้อจ้า แล้วก็ฝากกดติดตามช่อง YouTube นะคะ ฝากช่อง YouTube ช่องครัวคุณเมีย BY อองเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจเด้อจ้าเด้อให้มีกำลังใจในการเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งต่อไปเนาะก็มาเฮ็ดเมนูบ้านๆเฮาพี่น้องคิดอยากจ้า บ่ทันมีข้าวเหนียวอยู่เด้อพี่น้องใส่ก็สิกินกับสดข้าวเจ้าคือเก่าแล้วข้าวเหนียวบ่ได้นึ่งเนาะจ้ะคันบ่นั้นก็อาจสิออกไปซื้อตลาดจักสิบบาทเนาะพี่น้องเนาะ อืมเป็นตาแซ่บจ้ะ ใครเห็นอยากนำก็มาเด้อมื้อนี้สดร้อนๆคือเก่าเลยจ้ะต้มแซ่บๆกินอ่างพี่น้องคือเก่าเด้อสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องในเด้อพี่น้องเด้อเป็นกำลังใจเด้อผู้ใดกดติดตามให้ถืกรางวัลที่หนึ่งเด้องวดนี้เด้อ ขอบคุณสำหรับ เอฟ ซี ที่ติดตามนะคะ ขอบคุณที่กดแชร์กดไลค์กดติดตาม ขอบคุณทุกๆคนที่มาให้กำลังใจในช่องนะคะกสิเฮ็ดให้พี่ให้น้องเบิ่งสิล่ะพี่น้องเบิ่งหน่อยเว้ยโพดโลโลอีเป็นแต่แซ่บเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอปิดคลิปก่อนเด้อจ้าเด้อมาเฮ็ดให้พี่ให้น้องอยากนำคือเก่าแหละจ้าสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนที่ติดตามช่องครัวคุณเมีย BY อองมาตลอดระยะ สองสาม เดือนนี้เนาะ ก็ไม่มีอะไรมาฝากก็มีแต่คลิปการกินคลิปการทำกับข้าวแบบนี้แหละพี่น้องมาฝากพี่ฝากน้องเก่าเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณสวัสดีจ้า